รบกวนช่วยกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆด้วยครับ
ดีจ้าชาวราศีตุลทุกๆท่านนะคะ Happy New Year ชาวราศีตุลด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆคน แล้วก็คนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆท่านนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นอ่านไพ่ดูดวงประจำเดือนมกราคม 2564 ในเรื่องของความรักนะคะ ให้กับชาวราศีตุลเนาะ โอเค การอ่านมันเป็นการอ่าน general reading เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เก็บเกี่ยวแต่สิ่งดีๆไปปรับใช้อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้นะ รับชมรับฟังเพื่อเป็น guideline ชีวิตนะจ๊ะ ฝากกดกำลังใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่จะถูกปล่อยออกมาในเดือนมกราคม 2564 ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็บ้านนี้นะคะยึด วันที่นะคะ บ้านนี้ยึดตามหลักตะวันตกเนาะโอ๊ตได้ปักทุกอย่างลงไปใน description แล้วรวมถึง time stamp ต่างๆ ไปกดเลือกดูกันได้เลยนะจ๊ะ ว่าคุณจะดูสถานะไหนคนโสดหรือว่าคนมีคู่นะจ๊ะ เช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่ www ข้างล่างที่โอ๊ตได้ปักทิ้งไว้ให้ใน description นะคะ ไปกดดูก่อนขึ้นมาดูคลิปได้เลยนะจ๊ะ โอเค พูดเยอะแล้ว เดี๋ยวมาดูดวงกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวโอ๊ตจะเริ่มจากคนโสดก่อนนะ คนโสดจ๋าโอ๊ตขอดูหน่อยซิว่าความรักของคุณในอดีตเป็นยังไงบ้างจ๊ะ The Lover 7ถ้วย The Star 3ดาบ Eight of Swords 2ดาบ โอ๊ตมองดูแล้วเหมือนว่าความรักใครบางคนที่อาจจะเจอคนที่ถูกใจหรืออาจจะคิดว่าคุยกับคนนี้แล้วมันเป็นคนที่ใช่จริงๆ มันใช่ที่สุดสำหรับชีวิตฉันแล้ว แต่อยู่ๆดีๆมันกลับกลายว่ามันต้องแบบเหมือนสตันไปอะ เหมือนกับโดนอะไรตบหน้าเพราะว่าเป็นรับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ในสถานะนี้ เหมือนเขาอาจจะมีมือที่3หรือเขาอาจจะคุยหลายคนที่มีคนจริงอยู่แล้วแล้วเอาตัวเราไปเป็นตัวเลือกหรือเปล่า เพราะเราค่อนข้างจะคาดหวังความรักครั้งนี้มากเลยนะ แต่เราไม่ได้อย่างหวังเราถึงขั้นขนาดว่าเสียใจและถึงขั้นขนาดที่ พอกับความรักครั้งนี้แล้วคือถึงขั้นปิดกั้นตัวเองไปแล้วอะสำหรับคนโสดชาวราศีตุลเนาะ ความรักของคุณเหมือนคุณรอใครบางคนหรือเปล่า มีโอกาสที่ว่าเหมือนในอดีตเนี่ยเหมือนคุณรอใครบางคนให้กลับเข้ามาด้วยหรืออาจจะเป็นคนรักเก่าๆของคุณที่มีประเด็นเรื่องมือที่3แล้วโดนได้จบความสัมพันธ์แต่คุณยังรอเขาอยู่อะ10ดาบบอกว่าความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่ toxic นะเหมือนคุณรอไม่รู้ว่ารอไปเพราะอะไรแต่ไม่รู้ว่าปลายทางมันจะเป็นยังไงแต่คุณก็เลือกที่จะรอเขาอยู่อะ ความรักครั้งนี้มันถือว่าเป็นอะไรที่ toxic แต่คุณเลือกที่จะรอคุณยังเลือกที่จะ โอบกอดความเจ็บปวดของคุณไว้อยู่ในเดือนที่ผ่านมานะจ๊ะชาวราศีตุล มองดูแล้วคุณถามว่าคุณอยากจะ move on ไหมคุณก็อยาก move on นะแต่ว่าใจคุณน่ะมันยังไม่พร้อมที่จะ move on ในตอนนี้โอเค แล้วขอดูหน่อยสิว่าแล้วเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไงต่อจ๊ะชาวราศีตุลที่เป็นคนโสด High Priestess 8 เหรียญ 3 เหรียญ Magician King of Wands Page of Pentacles โอ้ยมองดูแล้วว่าเดือนนี้นะคะสำหรับเดือนมกราคม 2564 เนี่ยชาวราศีตุลก็น่าจะไปรับรู้เรื่องอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับคนรักเก่าๆของคุณที่คุณรอคอยอยู่อะแล้วมัน toxic มากถึงขั้นขนาดที่ว่าคุณรับไม่ได้ที่ว่าคุณต้องไปเจออะไรแบบนี้หรือใครบางคนจะแอบรักคนใกล้ตัวหรือเปล่าจ้าชาวราศีตุลโอ้ยมองดูเหมือนคนแอบรักคนใกล้ตัวในเพื่อนในที่ทำงานหรือว่า คนอยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยแอบรักเพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้ดั่งหวังเดือนนี้คุณจะไปต้องไปรับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความรักของเขาใจจริงอะคุณอยากจะ move on แหละแต่ว่าตอนนี้คุณยังทำไม่ได้แต่คุณก็เลือกที่จะโฟกัสในเรื่องของงานเพื่อจะลบล้างในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักทำตัวเป็นคนบ้างานเพื่อจะได้ไม่ต้องคิดถึงและไม่ต้องมาอยู่ในวังวนเดิมๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักโอ้ยมองว่าความรักของคุณในเดือนนี้มันเป็นความรักที่เรียกว่าบททดสอบกับความอดทนของตัวเองอะ ความรักครั้งนี้โอ๊ตมองดูแล้วนะเขายังเป็นเด็กถือเหรียญแล้วยังไม่มีความชัดเจนสำหรับใครบางคนที่รอคนเก่าๆกลับเข้ามามันมีโอกาสได้กลับเข้ามาไหมมันมีโอกาสกลับเข้ามานะช่วงประมาณปลายเดือนเนี้ยดูๆแล้วเหมือนปลายเดือนเนี่ยจะได้กลับเข้ามา The Magician ขึ้นมันมากับ High Priestess มันยังมีบางอย่างมันยังมีเรื่องของความลับอะไรบางอย่างในใจเขาอยู่อะจ้ะ King ถือเหรียญแล้วคุณจะเอาไงต่อคะโอ้ The Fool ขึ้นตัวคุณก็ยังจะยึดติดกับเรื่องของเดิมๆอยู่แต่ตัวเขาเป็น The Fool ไปแล้วคือหลั่นล้าไปแล้วอะชีวิตเขาค่อนข้างจะ happy แล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแต่ตัวคุณก็ยังคาดหวังว่าวันหนึ่งเขาจะกลับเข้ามานะแต่พอเขากลับเข้ามาถามว่าคุณรู้สึกยังไงตอนแรกคุณรู้สึกแบบฟูมฟายแต่พอ The Sun ขึ้นปุ๊บอะคุณรู้สึกเหมือน ตัวเองเป็นผักที่เหี่ยวแล้วพอเจอแดดแล้วร่าเริงอะจ้ะ มันทำให้คุณแบบว่ามีแต้มต่อไปได้ต่อให้ถึงเหมือนขั้นว่าหลอกตัวเองว่าเขากลับมาพูดคุยกับเราแล้วก็เถอะแต่ว่าก็มองแล้วว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะจริงๆถ้า fade ตัวออกมาได้ก็ดีนะเพราะว่าอยู่ไปมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นหรอกเพราะว่าอยู่ไปตัวเองก็อดทนอดทนมากๆสุดท้ายแล้วตัวเองยังไม่ไหวอ่ะ ถามว่าคนคนนี้เขายังวนเวียนในชีวิตคุณไหมวนเวียนอยู่เรื่อยๆเหรอลูกมันยังแบบไม่ถึงขั้นขนาดว่า หายไปไหนหรอกก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณนี่แหละก็ยังคุณจะต้องรับข่าวสารเขาตลอดเวลาแต่ตัวคุณจะต้องเข้มแข็งนะถ้าคุณคิดจะเล่นเวทีนี้โอ๊ยมองดูแล้วว่าความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะ toxic พอสมควร ดูๆแล้วว่า Temperance เหมือนมีการติดต่อจากคนรักเก่าๆกลับเข้ามานี่แหละแล้วตัวคุณก็อาจจะต้องคิดมากในความรักความสัมพันธ์แต่ถ้าเลือกได้นะ Soulmate ขึ้น The Lover ขึ้นให้นะ อะไรที่ไม่ใช่ก็ปล่อยมันไปแล้วดึงดูดสิ่งที่ใช่เข้ามาดีกว่าเดือนนี้คุณจะได้พบพลังงาน Soulmate ของคุณในรูปแบบของ คนรักทางไกลหรือว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าจากหน้าที่การงานนะคะติดต่องานเข้ามาแล้วอาจจะได้เจอหน้ากันแล้วอาจจะพบรักกันก็ได้นะสื่อโซเชียลมีเดียมีผลอิทธิพลกับคุณมากในช่วงนี้เหมือนกันนะจ๊ะชาวราศีตุลที่เป็นคนโสด ก็ขอดูหน่อยแล้วเอาคำบทสรุปของ เดือนนี้ของชาวราศีตุลจะเป็นยังไงต่อจ๊ะในเรื่องของความรัก King of Swords Queen of Wands Five of Wands 6เหรียญ 9ไม้เท้า และ Ace of Cups โอเค โอ๊ตมองดูแล้วความรักครั้งเนี้ย บทสรุปในเดือนเนี้ย มันจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาตามที่คุณอยากจะให้เขากลับเข้ามาแหละ แต่มันไม่ชัดเจน มันจะมีเรื่องของการทะเลาะกัน แล้วมันจะมีเคมี attitude ต่างๆ ไม่คลิกกัน และใครบางคนที่อยู่ในสถานะแอบชอบใครบางคนจะไปพบกับเรื่อง toxic ในชีวิตเขา จะไปพบกับเรื่อง toxic อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์น่ะ ทำให้ดูแล้วเหมือนว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะเจ็บปวดกับเรื่องของเรื่องที่คุณไปพบเจอนะ สำหรับชาวราศีตุลที่เป็นคนโสด และสำหรับคนใหม่ๆที่เข้ามานั้น ค่อนข้างจะเป็นคนที่ เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะ สำหรับ soulmate พลังงาน soulmate ของคุณนะ แต่ว่ามองดูแล้วว่าความรักของคุณเนี่ย มันจะต้องเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของความรัก เดือนนี้คุณจะมีโอกาสพบ soulmate ของคุณหรือเนื้อคู่ของคุณนะ ในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่มีอายุมากกว่าได้ติดต่อเข้ามาหาคุณจากสื่อโซเชียลมีเดียก็ได้ คนรักเก่ากลับเข้ามา เดือนนี้ถือว่าเป็นต้นปีใหม่ที่มันเป็นแบบว่า อย่าเพิ่งฟูมฟาย มันเพิ่งเริ่ม อะไรต่างๆอ่ะมันเพิ่งเริ่ม เพราะฉะนั้น พยายามกลายเป็นคนราศีตุลที่เข้มแข็ง คนตุลนี่เป็นคนที่เด็ดขาดนะ แต่หลังๆเนี่ยพอดาวเสาร์ย้ายเข้าเรือนมังกรนี่เป็นคนที่สับสนกับชีวิตมากเลย ต้องใจเย็นๆ แล้วต้องค่อยๆคิด เป็นคนจริงๆเป็นคนที่สุขุม แต่พอเจออิทธิพลของดาวเสาร์ย้ายเข้ามังกรเนี่ยเล็งปุ๊บเนี่ยความคิดความอ่านของคุณกลายเป็นคนที่สับสนวุ่นวาย คิดมากวิกลจริตไปเลย เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆก่อนทำอะไร ถ้าคนคนนี้เข้ามานะคะจะอยู่ในรูปแบบของการที่ขอพูดคุยขอคุยกันไป แต่ว่าสถานะมันก็ยังเป็นได้แค่เพื่อนได้เป็นแค่แบบ คนรู้จักกันในช่วงของ เขาเรียกอะไรอะคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยเป็นสถานะแบบเพื่อนร่วมเพื่อนแบบเพื่อนพี่น้องคุยกันดูแลซึ่งกันและกันไปก่อน เพราะว่าตอนนี้เหมือนชาวราศีตุลน่ะยังไม่พร้อมที่จะมีคนใหม่และยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใครเข้ามา The Emperor ขึ้น คุณค่อนข้างจะมองความเป็นไปได้และค่อนข้างที่จะมองว่าคนคนนี้เข้ามาในรูปแบบไหนเหมือนดูเชิงอะแต่ดูแล้วเร็วๆเนี่ยคุณจะได้รู้จัก commitment เร็วๆนี่แหละมีคนมาขายอ้อยให้คุณอะในเดือนนี้เยอะแต่ว่าตัวคุณอะเลือกที่จะไม่สนใจ ดูแล้วเหมือนคุณอะเฝ้ารออะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความรักของคุณนะลองเปิดใจให้เขาดูบ้างก็ได้เผื่อคุณจะได้พบบททดสอบแบบใหม่บทเรียนแบบใหม่หนังสือเล่มใหม่ที่คุณไม่เคยอ่านก็ได้นะจ๊ะโอ้ขอดูพลังงาน outcome หน่อยว่าRomance Angel Oracle เนี่ยไพ่นางฟ้าพยากรณ์เขาอยากจะบอกอะไรคุณคะ ชาวราศี ตุลที่เป็นคนโสด โอเค เรื่องของความรักนะคะ มันจะมีคนรักเก่ากลับเข้ามาในรูปแบบของการที่เขาพูดอะไรที่มันไม่สิแบบว่า พูดไม่เต็มปากอะเหมือนกับแบบเขาพูดแบบเรื่องความจริงที่ความจริงในนี้มันมีความลับซ่อนอยู่เหมือนพูดความจริงไม่หมดน่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในการกลับเข้ามาพูดคุยคุณต้องระวังดีๆเซนส์ของคุณจะจับได้ว่าคนคนเนี้ยเขาจริงจังหรือไม่จริงจังสำหรับคนที่กลับเข้ามาในชีวิตคุณ Anti Love เขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยความรักของคุณน่ะมันอยู่ในช่วงของการที่ต้องเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา Keep it romantic เขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยขอให้คุณน่ะเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา relationship going อ่ะเขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยความรักดีๆมันจะมีเข้ามาให้คุณอยู่ที่คุณเปิดใจมันไหมการที่คุณเฝ้าอธิษฐานหรืออะไรบางอย่างในเรื่องของความรักอ่ะมันเป็นสิ่งที่ถูกตอนนี้ปล่อยให้พลังงานในเรื่องของความรักที่คุณอธิษฐานมันทำงานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ลองเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆดูบ้างแล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะดีเอง ก็ขอดูหน่อยว่าเหรียญและกษัตริย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์ของ คนเนี่ยใครที่มีอิทธิพลกับชาวราศีตุลที่เป็นคนโสดช่วงนี้ วอโก้ราศีกัน Cancer ราศีกรกฎ Capricorn ราศีมังกร birth chart นะคะดาวจันทร์ดาวศุกร์อาจจะอยู่ใน3ราศีนี้ก็ได้อาจจะเป็นคนราศีกันราศีกรกฎราศี มังกรก็ได้นะจ๊ะอ่ะไปกันต่อสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่โอ๊ตขอดูหน่อยซิว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นยังไงต่อจ้ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตมันเป็นยังไงบ้าง Temperance 2เหรียญ10ดาบ6ดาบ5ดาบ แล้วก็1ดาบเหมือนใครบางคนถูกปล่อยให้อยู่คนเดียวอะค่ะในเรื่องความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแล้วคุณรู้สึกว่าการที่อยู่ตัวคนเดียวในสถานะที่ตัวเองมีแฟนอยู่มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดสำหรับคุณนะเพราะคุณเฝ้ารอเขาติดต่อเข้ามาแต่เขาไม่ยอมติดต่อเข้ามาบางคนอาจจะดีลกับคนทางไกลนะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะดีลกับคนทางไกลดูๆแล้วความรักของคุณน่ะมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เปราะบางนะเหมือนคุณน่ะ อยู่ในสถานะที่เหมือนของตายที่ยังมีชีวิตอะ เดือนนี้โอใช้คำนี้บ่อยมากเพราะว่าความรักของแต่ละคนมันที่เปิดไพ่มามันเป็นแบบนั้นหมดเลยชาวราศีตุลที่เป็นคนมีคู่ค่อนข้างที่จะรอใครบางคนติดต่อกลับเข้ามานะเฝ้ารอเหลือเกินมีการทะเลาะกันหลายครั้งนั่นแหละ มีการทะเลาะมีการพูดคุยกันหลายครั้งแต่มันก็ไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนทำให้คุณค่อนข้างจะนอยกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ มีก็เหมือนไม่มีในเรื่องของความรักที่ผ่านมาของคุณน่ะ The Devil ขึ้นว่ามันเหมือนว่ามันมีความรักอะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้8เหรียญออกมาบอกว่าตัวคุณอาจจะแบบว่าพยายามค้นหาว่ามันคือเรื่องอะไรอยู่แต่สิ่งที่คุณได้คำตอบกลับมาจากเขาคือคำว่าไม่มีอะไร6เหรียญเนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะแบบมีแอบไปเล่นไม่ซื่อในเรื่องความสัมพันธ์จะมีชอบคนอื่นหรืออาจจะไปกิ๊กกิ๊กใครต้องพูดแบบนี้ก่อนเพราะว่าความรักไพ่มันขึ้นชัดเจน tarot card มันขึ้นมาเตือนแบบนี้ก็ต้องพูดเพราะว่าความรักแบบเนี้ยมันอยู่ในช่วงของการที่เหมือนเราอ่ะเป็นของตายที่ยังมีชีวิตอยู่เหมือนรอการติดต่อเข้ามาแต่เขาไปใช้ชีวิตลันล้าอยู่กับใครก็ไม่รู้อ่ะในอดีตที่ผ่านมานะสี่เหรียญคุณโอบอ้อมคุณค่อนข้างที่จะกอดอะไรบางอย่างในเรื่องของ เรื่องที่คุณกอดคำถามต่างๆที่คุณอยากจะถามเขาแต่สุดท้ายคุณไม่ได้คำตอบในเรื่องของความรักของคุณเลย ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงของการที่ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเวลาที่คุณเฝ้ารอคุณคาดหวังว่าคุณจะได้คำตอบอะไรบางอย่างแต่สิ่งที่คุณได้คือความผิดหวังตลอดเลยเพราะฉะนั้นคุณเลยเลือกที่จะปล่อยวางแล้วอยากจะปลีกนิเวศออกมาอยู่คนเดียวเหมือนกับตามที่เขาบอกว่า ในเมื่อคุณอยากให้ฉันอยู่คนเดียวฉันก็อยู่คนเดียวได้นะคะ โอเคขอดูหน่อยแล้วเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะเป็นไงต่อจ๊ะชาวราศี ตุลที่เป็นคนมีคู่ โอ้ The Death ขึ้น The Devil ขึ้น อัศวินถือเหรียญ6ไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้า10ดาบดูแล้วความรักของคุณในช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นเดือนที่ toxic นะเพราะว่า Death ขึ้นมากับ The Devil เนี่ยถ้าอ่านง่ายๆมันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่เคลียร์กันแล้วก็ต้องได้จบความรักความสัมพันธ์กันลง โอ๊ตดูแล้วว่าความรักครั้งเนี้ยถามว่ามันไปต่อได้ไหม มันยากที่จะไปต่อเพราะว่าดูๆแล้วอะต่อให้ไปต่อกันได้มันก็ค่อนข้างที่จะ toxic แล้วก็ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดนะกับเรื่องความรักครั้งนี้มองดูแล้วเนี่ย7ดาบเนี่ยมันมีการพูดคุยแล้วมีการทะเลาะกัน6ไอ้6ผู้ผิด7ไม้เท้าเนี่ยมันมีการพูดคุยมันมีการทะเลาะกันต่อสู้กันอะไรบางอย่างในเรื่องความรักความสัมพันธ์และในเรื่องของการใช้เหตุผลนั่นแหละต่างคนต่างเอาเหตุผลตัวเองนะ แต่ว่าไม่ฟังเหตุผลคนแต่ไม่ฟังเหตุผลอีกคนนึงเลย6ดาบไอ้6ไม้เท้าเนี่ยเอามาบอกว่าจริงๆอ่ะความรักครั้งเนี้ย มันยังมีแต้มต่อให้อยู่ประมาณ 30% ที่คน2คนมันจะไปรอดนะถึงมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยแต่ว่าถ้าคุณจับจุดได้คุณก็สามารถไปต่อได้ในความสัมพันธ์ The Fool นะคะออกมาบอกว่าอาจจะเป็นการที่เดือนนี้คน2คนอาจจะมีการพูดคุยกันแต่มันเป็นสถานะที่คลุมเครือมันยังไม่ชัดเจนในเรื่องของความรักอ่ะมันมีการทะเลาะกันบ่อยมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆแล้วก็หาแต้มต่อให้เจอว่าจะเอายังไงในเรื่องของความรักครั้งนี้ให้มันไปรอดแต่ดูๆแล้วเหมือนตัวคุณหรือตัวเขาอาจจะพอในเรื่องของความรักแล้วก็ได้นะ จริงๆมันไพ่มันบอกมาตั้งแต่แรกว่ามันยังไงมันก็ต้อง ไปต่อกันไม่ได้มันก็ต้องจบกันจริงๆเพราะมันมีเดทขึ้นแล้วมันมากับเนี่ย 8ถ้วยอะแล้วสุดท้ายใบที่มันขึ้นก็คือ5ถ้วยไง มีใครบางคนรับไม่ได้ในการที่จะต้องจบความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้โอ๊ยไม่ได้บอกว่า มันจะเป็นอย่างนั้นเสมอไปนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้จิตวิทยาในการรับชมรับฟังด้วยเพราะว่าไพ่มันออกมาอย่างนั้นโอ๊ตก็อ่านแบบนั้นแหละจริงๆแล้วดูแล้วมัน toxic อะเรื่องของความรักครั้งนี้ toxic การแก้ไขปัญหาความรักครั้งนี้ที่จะให้กลายมาเป็น The Sun แล้วก็แสงสว่างได้คือคุณจะต้องเป็นคนที่นิ่งให้ได้และรับฟังเหตุผลเขาให้มากมากกว่าการใช้อารมณ์บางทีเหตุผลของคุณอาจจะถูกแต่การที่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่รับฟังเหตุผลใครเลยก็พยายามรับฟังเหตุผลเขาแล้วก็หาดีว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้แล้วคุณใช้ตรงนั้นแหละมาเป็นเครื่องมือในการที่ทำให้คุณสองคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะคะ บางคนอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนที่มีประเด็นกันอยู่ช่วงนี้อาจจะเป็นสาวกรกฎหรือสาวพิจิกก็ได้นะที่มีประเด็นกับคุณอยู่ช่วงนี้ที่รู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะไฟในเรื่องของความสัมพันธ์ให้คุณกับเขากลับมารักกันเหมือนเดิม สองดาบเนี่ยมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างในตัวคุณนะเหมือนคุณก็อาจจะแบบเจอ new brand ใหม่ๆที่เข้ามาแต่ว่าดูๆแล้วความรักของคุณสองคนอ่ะมันยัง toxic อยู่เลยเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะจ๊ะ โอ๊ตขอดูหน่อยซิว่า เอาคำบทสรุปในเรื่องของความรักคนสองคนจะเป็นยังไงต่อจ้ะ โอเคบทสรุปนะโอ๊ตจะขออ่าน6ใบแล้วกัน โอเคบทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะโอ๊ตมองดูแล้วว่าความรักของคุณน่ะมันเป็นเรื่องของการที่ ต้องต่างฝ่ายต่างรีแลกซ์ชีวิตบ้างลดความคาดหวังลงบ้างแล้วอะไรที่มันเป็นปัญหามันจะกลับมาดีเองเพราะฉะนั้นใจเย็นๆใช้เหตุและผลในการพูดคุยกันถ้าสมมติว่าเขาเป็นไฟที่ร้อนระอุ่มลงมาคุณจะต้องเป็นน้ำที่คอยดับไฟเราไม่สามารถเปลี่ยนตัวตนใครได้นอกจากเราที่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ความรักครั้งนี้มันไปต่อได้คุณจะต้องเป็นคนที่นิ่งและค่อยๆใช้เหตุใช้ผลเหมือนการที่คุณเป็นราศีตุลเป็นคนที่มีเหตุมีผลอยู่แล้วแต่ช่วงเวลานี้มันโดนอิทธิพลของดาวเสาร์ทำให้คุณสติแตกบ่อยๆเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆใจนิ่งๆอย่าใจร้อนเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของความรักบทสรุปความรักครั้งนี้มันยังมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันอยู่เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นการพูดคุยการกลับเข้ามาคอมมิเมนต์มันมีแต่เมื่อมีโอกาสแล้วพยายามทำให้มันดีขึ้นอย่าให้กลายเป็น8ถ้วยที่ต้องวางทุกอย่างแล้วต่างคนต่าง move on เลยเพราะว่าความรักครั้งนี้มันมีอะไรบางอย่างที่ต้องพูดคุยกันถึงจะไปรอดถ้าไม่มีการพูดคุยกันสุดท้ายความรักมันก็ต้องจบไงเพราะดูๆแล้วอ่ะมีใครบางคนที่ไม่ฟังเหตุฟังผลและอีกใครบางคนที่ พยายามเอาชนะเขาอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆจริงๆ เพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้นะบอกเลยว่าเป็นบททดสอบอีกบทหนึ่งสำหรับคนมีคู่ที่อยากให้ความรักมันกลับมาดี เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใจเย็นๆและฟังเหตุฟังผลให้มาก คุณต้องนิ่งให้เป็นนะสำหรับชาวราศี ตุลที่เป็นคนมีคู่นะจ๊ะ อ้นขอดูหน่อยไพ่พลังงานของ Romance Angel คำแนะนำจากนางฟ้าพยากรณ์อยากจะพูดอะไรกับคุณมั่งคะ โอเค เป็นไพ่พลังงานความรักที่ดีนะ Past Life Relationship เนี่ยเขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันจะมีการพูดคุยกัน มันจะมีการปรับความเข้าใจกัน เพราะว่าคนสองคนเนี้ยมันมีการเปิดโอกาสที่ได้เคมีบางอย่างให้กลับมาพูดคุยกันแล้ว เพราะฉะนั้นพยายามใจเย็นๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้ว yourself first คือมันเป็นเรื่องของการที่ต่างคนต่างจะต้อง ซึมซับพลังงานโรแมนติกของอีกฝ่ายให้ได้ แล้วก็พยายาม ดึงอีกคนนึงให้ออกจากวังวนเดิมๆ ไม่ให้ทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากันอยู่ช่วงนี้จ้ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ พยายามถามค่ะ พยายามถามว่าสุดท้ายแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะมันมาจากเรื่องอะไร ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะดีได้ก็ต่อเมื่อคนสองคนเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วความรักความสัมพันธ์นี้มันจะดีเอง ก็ขอดูหน่อยว่า เหรียญนักษัตริย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์เนี่ย ราศีใดที่มีอิทธิพลกับชาวราศีตุลช่วงนี้จ๊ะที่เป็นคู่ ขอ3เหรียญหน่อยเร็ว สจิตทอรัสค่ะ ราศีธนู Cancer ค่ะ ราศีกรกฎ Virgo ค่ะ ราศีกัน อาจจะเป็นคน3ราศีนี้ก็ได้นะ ราศีธนู ราศีกรกฎ และราศี กันก็เป็นไปได้ โอเค วันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่มารับฟังนิทานหนึ่งเรื่องในการที่จะไปปรับใช้ชีวิตคุณในเรื่องของความรักในเดือนมกราคมนะคะ มันอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ ก็หยิบคำแนะนำดีๆไปปรับใช้กับคู่ของคุณเนาะ อะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่ตรงนี้ แล้วก็ฝากกดกำลังใจกดกระดิ่ง กดกำลังฝากเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแล้วกด Subscribe ด้วยนะ ถ้าผิดพลาดประการใดวันนี้ต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ช่องเรามันเติบโตไปด้วยกันเนาะ สวัสดีจ้า